สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านและเด็กนักเรียนที่น่ารักของครูทุกคนนะคะ ค่ะวันนี้ KruEich จะพานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับพยัญชนะไทยนะคะ พยัญชนะไทยตัวอะไรเด็กๆอยากรู้แล้วหรือยังคะ อ่ะเดี๋ยวKruEichจะอุบไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปเฉลยพร้อมกันนะคะ ค่ะสำหรับพยัญชนะไทยนะคะ วันนี้KruEichจะพามาเรียนรู้รู้จักกับพยัญชนะไทยประจำสัปดาห์นะคะ และก็เรียนรู้วิธีการอ่านออกเสียงพยัญชนะไทย และการฝึกเขียนพยัญชนะไทยนะคะ ค่ะ เด็กๆอยากรู้หรือยังคะว่าสัปดาห์นี้เราจะเรียนพยัญชนะไทยตัวไหน อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เด็กๆทุกคนยืนขึ้นมาค่ะ ยืนขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเราจะไปออกกำลังกายเบาๆประกอบดนตรีกันนะคะ เด็กๆ แล้วก็ค่อยเรียนรู้พยัญชนะไทยกันนะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
บอใบไม้ตกร่วงปลิวไป ลมพัดชิวชิวบอใบไม้ปลิวลอยลิวจากต้นและเกลื่อนตามทางสองข้างถนนใบไม้ร่วงหล่นเด็กซนช่วยเก็บ ลมพัดชิวชิวบอใบไม้ปลิวลอยลิวจากต้นและเกลื่อนตามทางสองข้างถนนใบไม้ร่วงหล่นเด็กซนช่วยเก็บ ลมพัดชิวชิวบอใบไม้ปลิวลอยลิวจากต้นและเกลื่อนตามทางสองข้างถนนใบไม้ร่วงหล่นเด็ ซนช่วยเก็บ
นะคะ
ฝึกอ่านพยัญชนะในภาษาไทย เด็กๆ ฝึกอ่านตามกันด้วยนะครับ
บอใบไม้อ่านว่าบอ บอใบไม้อ่านว่าบอ บอใบไม้อ่านว่าบอ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ชอบกันหรือเปล่า พยัญชนะตัวบอใบไม้ ชอบเพลงที่คุณครูจัดหาให้หรือเปล่าคะ ครูอิดหวังว่าเด็กๆ คงจะมีความสุขแล้วก็เกิดความสนุกสนานในการเรียนรู้ในครั้งนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากรบกวนท่านผู้ปกครอง ถ่ายคลิปตอนน้องเต้นออกกำลังกายและฝึกอ่านพยัญชนะตัวบอใบไม้มาให้ครูอิดด้วยนะคะ ฝากถ่ายรูปถ่ายคลิปให้น้องๆด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สำหรับวันนี้ครูอิดไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ